สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club ค่ะ มาฟังเรื่องราวผ่านความหมายจากไพ่กันนะคะ Topic Random วันนี้คือ คุณดูไม่เหมือนใครในสายตาของคู่อริคุณ ขอบคุณสำหรับทุกๆการ support นะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากด้วยนะ พร้อมแล้วขออนุญาตเช็คพลังงานนิดนึงนะคะ เราจะหยิบตัวอักษร7ตัวนะ ตัวอักษร7ตัวนี้จะเกี่ยวข้องอะไรบางอย่างกับคุณได้นะคะ ตัว N นะคะ G V X O F แล้วก็ E นะคะ คุณดูไม่เหมือนใครในสายตาของคู่อริคุณ Seven of Pentacles นะคะ ใบแรก พี่ไพ่บอกว่าเหมือนคุณจะแบบ มีความนิ่งอะ มีความนิ่ง นิ่งแล้วมองเหมือน ลองนึกถึงภาพของสุนัขจิ้งจอกเนาะ เวลาเขาแบบจะ งับเหยื่ออะไรอย่างเงี้ย เขาจะแบบค่อยๆนิ่งใช่ไหม ค่อยๆหมอบ ค่อยๆส่องเนาะ มันอารมณ์ประมาณนั้นเลย นะคะ มีความแบบ ไม่วู่วามในสิ่งที่ตัวเองกำลังจะทำนะคะ มีความเงียบเป็นอาวุธ มีความแบบ มีความรอ มีความชั่งใจนะคะ คือ คู่อริของคุณเนี่ยจะไม่สามารถคาดเดาเกมได้เลย มองหน้าเนี่ยดูไม่ออกเลยนะว่าคือโกรธคือเฉยๆคือดีใจอะ ไม่ใช่เป็นสีหน้าที่เรียบเฉยนะคะ แต่เหมือนแบบ เขาเดาทิศทางไม่ได้อะ และไม่ว่าเขาจะ ทำอะไรกับคุณเนาะ คือ จะมี วิธีการแบบไหนสมมุติขอยกตัวอย่างเป็นในเรื่องคำพูดแล้วกัน สมมุติว่าถ้าเขาแซะคุณอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าใช้คำพูดแรงๆกระทบกระแทก หรือว่าแบบมีเจตนาตั้งใจทำให้เสียใจอย่างเงี้ยเนาะ ใช้คำพูดดูถูกอะไรอย่างนี้ คุณอาจจะ มีการตอบโต้ด้วยวิธีการที่แบบ เชื่อนิ่มๆอะค่ะ คือรู้ว่าตอบโต้นะ แต่คือแบบคำพูดเพราะทุกคำเลยอะคืออ่านไปไม่มีคำหยาบเลยนะคะ แต่คนฟังนี่คือแบบ เดือดเอาได้ง่ายๆนะคะ เดือดได้ง่ายๆ โมโหได้ง่ายๆ โดยเฉพาะถ้าเป็น ฝั่งคนที่ยุง่ายหรือว่าหัวร้อนง่ายเนี่ย คนประเภทเนี้ย เขาคาดหวังที่จะเห็นการตอบโต้ในลักษณะที่มีความรุนแรงและก้าวร้าวใช่ไหมคะ คือแบบ เหมือนแหย่ให้คุณออกธาตุแท้อะไรบางอย่างมา ให้คุณโมโห ให้คุณเกรี้ยวกราด ให้คนมองว่าคุณไม่ดี หรือแบบ ให้มันมีลักษณะแบบ ใส่ไปใส่กลับไม่โกงอะไรอย่างเงี้ย คนก็ จะมองว่าอ้าวสุดท้ายก็แย่ทั้งคู่ใช่ไหม คือมีคนนึงตะโกนอีกคนนึงก็ตะโกนใส่เหมือนกันนะ มันดูเหมือน เป็นการตอบโต้ก็จริง แต่คือการถ้าตอบโต้ไปแบบเนี้ย มันก็เสียทั้งสองคน อารมณ์แบบมีหมาตัวหนึ่งเห่าก็มีหมาอีกตัวหนึ่งเห่าตอบเหมือนกันนะคะ แต่กับคุณอาจ จะเป็นฟีลลิ่งแบบว่า เชือดกันนิ่มๆอ่ะ คือรู้นะว่าโต้ตอบ แต่คือแบบ คือแทนที่ เขามีเจตนาที่จะ ยุแหย่คุณเนาะ แต่กลับกลายเป็นว่า เขาถูก ความคำพูดที่ไพเราะเพราะพริ้งหรือว่าการตอบด้วยสติความใจเย็นเนี่ย มันทำให้เขามีโทสะมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ หรือเรียกได้ว่าแหย่แล้วมันไม่เกิดผลนั่นแหละ มันไม่ได้สำเร็จอย่างที่ใจเขาต้องการ เขาก็จะดิ้นนะเนาะ คือ อยากเห็นคุณวีดวาย <laughs> แต่มันไม่สำเร็จ กลายเป็นตัวเขาควบคุมสติไม่ได้ก็จะเตลิดนะ ก็จะออกแนวเตลิดไปนะคะ เรารู้สึกว่าคุณมีความสุภาพด้วยนะ <laughs> ความสุภาพคือ ต่อให้ใครใช้คำพูดหยาบคาย ดูถูก หรือว่าใช้ กริยาอะไรก็ตามแต่ที่มัน น่ารังเกียจอะ คุณก็แค่ตอบรับด้วย reaction หรือว่าท่าทีที่ดีที่สุด สุภาพชนนะคะ ทำแบบคนที่มีสติปัญญาอย่างแท้จริงอะ คุมโทนได้นะคะ ไม่ได้แบบ ถูกจี้จุดปุ๊บเนี่ย ดีดเลยนะ เราก็จะไม่เป็นแบบนั้น คุณก็คือสามารถแบบ รับแรงกระแทกได้ดี รับแล้วก็ มีสติปัญญาในการ พิจารณาว่าจะโต้ตอบด้วยคำพูดแบบไหน อย่างไร ยังไงนะคะ มีการแบบ ทบทวนอะ คือเป็นคนที่ทำอะไรแล้วคิดก่อนอะจะไม่ใช่อย่างเขาอะ คนพวกนั้นอะคนพวกที่งี่เง่ากับคุณหรือว่า toxic ใส่คุณอะบางทีอะ เขาจะเป็น คนที่ทำอะไรแล้วไม่รู้เท่าทันอารมณ์ของตัวเองอะโมโหก็กรี๊ดกราดใช่ไหมไม่ได้ดั่งใจก็อาจจะเขวี้ยงข้าวเขวี้ยงของหรือว่าอาละวาดหรือว่า แสดงกริยาสบถถอยอะไรแค่ไหนก็ตามแต่อันเนี้ยคือเขาไม่รู้ตัวเองว่าอยู่ในโหมดโกรธนะอยู่ในโหมด dark แล้วอยู่ในความร้อนรุ่มอะเนาะไม่รู้ไม่พอคือแบบ อะไรอะ กระโดดไปกับ กิริยาหรือ ความรุ่มร้อนตอนนั้นของตัวเองไปด้วยนะคะทำให้เขา แสดงท่าทีที่ปกติเขาอาจจะไม่เคยแสดงแบบนี้เลยนะคะจะเป็นสีหน้าแววตาคำพูด หรือว่า ลักษณะแบบไหนก็ตามแต่คืออารมณ์แบบหลุดนั่นแหละเหมือนคนที่หลุดเนาะหลุดออกมาคือมันโกรธจัดๆหรือว่าโมโหคุมตัวเองไม่ได้ ก็จะหลุด ส่วนตัวคุณอาจจะเป็นฝั่งที่แบบตรงกันข้ามคือ มีอารมณ์เหมือนกันแต่อย่างน้อยค่ะมันอาจจะแบบไม่ได้ทันเป๊ะจนถึงขั้นแบบตัดได้ละโลภโกรธหลงอะไรอาจจะ บางคนอาจจะทำได้นะคะแต่บางคนอาจจะยังไม่ถึงขั้นนั้นแต่อย่างน้อยที่สุดอะค่ะ มันมีความ toxic ความรุนแรงเข้ามากระทบชิ่งที่ใจเนาะ คุณก็เหมือนแบบ หายใจลึกๆได้แบบ โอเคค่ะยังไงดีเราเนาะ เราแบบเหมือน ควบคุมพลังงานได้นิดนึงอ่ะมันกระแทกใจก็จริงนะใจกำลังตุ๊บตุ๊บตุ๊บและโดนว่าใส่หรือว่าโดนพูดไม่ดีโดนคำพูดอะไรที่มันแบบ อยากจะปี๊ดนะคะอยากจะปี๊ดแต่ก็คิดและเห็นภาพแล้วทบทวนว่า เราไม่ชอบอะไรเราก็จะไม่เป็นแบบนั้นเราก็จะไม่แสดงกริยาแบบนั้นนะคะหรือยิ่งเห็น กริยาที่น่ารังเกียจของอีกฝั่งหนึ่งเราก็ยิ่งแบบ น่ารันทดอดสูเหลือเกินเนาะมัน คนที่ควบคุมตัวเองไม่ได้เนี่ยมันเขาเรียกอะไรเหมือนแปลงร่างเลยเนาะแปลงร่างเป็น จากหน้าสวยๆนางฟ้าเทวดาก็อาจจะเป็นอย่างอื่นไปได้เลยนะคะอาจจะเป็นตรงกันข้ามได้เลยฉะนั้นเห็นแล้วก็ปลงใจ แล้วก็ ลองทบทวนดูว่า จะพูดจะตอบอย่างไรดี แต่บอกเลยว่าจะไม่ตอบแบบนิ่มๆนะแต่ จะใช้ความสุภาพความเยือกเย็นความหวานความอ่อนโยนตอบทุกคำนะแต่อีกฝั่งหนึ่งอะรับประกันความเจ็บปวดเจ็บทุกคำนะคะคือจะไม่ถึงกับขั้นว่า ปล่อยให้เขาลอยนวลไปเฉยๆอะไม่ได้ปล่อยให้ถูกว่าฟรีๆแน่นอนแต่คำพูดที่ตอบกลับอะค่ะรับประกัน ในความสุภาพเรียบร้อยนะแต่แน่นอนว่า เขาก็จะต้องรู้สึกว่า เราประชดประชันแต่คือเราใช้คำพูดที่ดีงามไงมันอ่อนหวานไงคือแบบ คือคนจะโกรธก็ถ้าเขามีสติสักนิดนึงเนาะคำพูดลักษณะ หวานๆอย่างนี้ใจเย็นแบบนี้เนี่ยถ้าเขามีสติตั้งรับเขาอาจจะหยุดได้เพราะเขารู้ว่า สิ่งที่เขา พยายามจะโต้ไปเนี่ยมันตอบกลับด้วยดอกไม้อะเหมือนเขาพยายาม พ่นน้ำร้อนใส่หรือว่าพ่นพิษอะไรต่างๆเนี่ยขู่ฟ่อฟ่อฟ่อหรืออะไรก็ตามแต่แต่วิธีการที่คุณตอบกลับอะคือคุณโยนดอกไม้ใส่นะคะมีดอกไม้ก็โยนใส่ตอบกลับด้วยดอกไม้มีการตอบกลับเหมือนกันนะแต่คือแบบนุ่มนวลที่สุดเลยงดงามที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้นะคะให้เขารู้เหมือนกันว่า เรายืนหยัดอยู่ในศีลธรรมอันดีนะแต่ในขณะเดียวกันเราก็จะไม่ปล่อยให้ใครเข้ามาเหยียบย่ำทำร้ายโดยที่แบบปล่อยผ่านเฉยๆอะค่ะคืออย่างน้อยอะ กับคนบางคนอะมันต้องมีการโต้ตอบอะไรบ้างเพื่อที่ให้เขาไม่ได้ใจจนเกินไปแล้ว ทำให้เรื่องมันรุนแรงมากกว่าเดิมคือคนบางคนอะพอเห็นเราเงียบไม่ตอบโต้หรือไม่สู้อะ มันเหมือนได้ใจเนาะมันก็จะเอาใหญ่ใช่ปะคะเราก็เบรกกันตั้งแต่เนิ่นๆเลยแต่ว่า วิธีเบรกเนี่ย soft สุดๆแล้วนะคะ soft สุดเลยสุดจิตสุดใจเลยคือ เหมือนเป็นการตอบกลับด้วยความใจเย็นนะคะใจเย็นและละมุนละไมแต่ทำให้เขารู้ว่าเราตอบโต้แน่นอนนะคะจะไม่อยู่เฉยนะ จะไม่อยู่เฉยๆคือ เรารู้สึกมัน ถ้าเขามีสติสักนิดนึงเขามองเขาคงจะแบบเฮ้ย มันยังไงเนี่ย มันมีแบบนี้ด้วยเหรอตอบโต้ด้วยคำสุภาพเนี่ยทำได้ไงนะคะ ใจเจ้าทำด้วยอะไรนะคะ แล้วเขาก็คงจะ กรีดกราดไปกันใหญ่ตกตะลึงในความงดงามของหัวใจของคุณนั่นเอง ตกตะลึงเพราะอะไรรู้ไหมเพราะเขาเหมือนแบบยิ่งคุณน่ารักอ่ะมันเหมือนยิ่งแสดงข้อเปรียบเทียบหรือข้อแตกต่างอะระหว่างคนสองคนอะคนนึงอ่อนหวานสุดๆเลยอีกคนนึงก็รุ่มร้อนกรี๊ดชักดิ้นชักงอ Ace of Cups ไม่แคร์เลยนะคะ ไม่แคร์เลย ไม่แคร์และไม่มีผล เหมือนอย่างที่พูดไปในตอนต้นเนาะ ไม่ว่าเขาจะอัดคุณด้วยคำพูดแบบไหนนะคะ ใช้คำพูดน่ารังเกียจ ใช้คำหยาบ ใช้คำไม่สุภาพ ใช้แม้กระทั่งใส่ร้ายหรือพยายามจะ อะไรใส่ร้ายป้ายสีอะหรือแบบโกหกกุใช้คำพูดในการทำร้ายต่างๆนานา จะด้วยวิธีใดก็ตาม ไม่มีผลกับใจของคุณเลย คุณจะไม่อธิบายกับคนแบบนี้ เพราะรู้อยู่แล้วว่าเขาจะไม่ฟัง ไม่มีทางฟังนะคะ คือรับฟังนิดนึง แต่คือแบบว่า ไม่ใช่ไปยืนให้เขาพูดจนจบอะไรขนาดนั้นนะคะ อาจจะแบบฟังเล็กน้อยแล้วดูท่าทาง ถ้าดูว่ามีทีท่าเนี่ยมันจะยืดยาวจนเกินไปอะค่ะ ก็จะมีวิธีเฟดของตัวคุณเองนะคะ <laughs> เรานึกภาพเหมือนแบบ มีคนวีดวีดวีดกับคุณอยู่แล้วคุณบอกว่าพี่คะจบหรือยังคะ ถ้ายังไม่จบ พิมพ์ไลน์ไปต่อได้นะคะ แบบหนูต้องไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย <laughs> อารมณ์ประมาณนี้ อยากด่าก็ได้นะคะ แบบเบาๆนิดนึงนะคะ แบบพิมพ์ส่งแทนได้ไหมคะ เดี๋ยวหนูไปอ่านนะคะ ขอตัวก่อน ก็จะแบบเนี่ยจะมีลักษณะ <laughs> ฟีลเหมือนแอบกวนนิดๆเนาะ จะว่าไปเนี่ย ถ้าพูดความจริงก็คือเหมือนกวนหน่อยๆแหละ แต่ถามว่าก็ไม่ได้มีเจตนา แต่คือแบบ คือก็พยายามที่สุดแล้วเนาะที่จะ รับแรงกระแทกอะ แต่คือแบบ รับก็จริง แต่จะไม่ได้อยากเป็นพรมเช็ดเท้าไง ไม่ได้อยากให้ใครมายืนแล้วแบบเหยียดไปเหยียดมาอะไรแบบนี้นะ เราคิดว่าคุณมีวิธีการหาหนทางในการเอาตัวรอดอะ รู้ว่าจะ ออกจากสถานการณ์นี้อย่างไร แล้วออกแบบไม่ติดใจเลยนะ คือแบบ เหมือนรู้สึกว่าตัวเองทำหน้าที่อะไรก็ตามแต่มันดีที่สุดแล้วจริงๆ มันใช่ที่สุดแล้ว มันชัดที่สุดแล้วอะ คือตอบตัวเองได้แล้วว่าแบบ เฮ้ย ไอ้ที่เขาพูดมามันใช่ไหม ทบทวน 1 2 3 4 เราทำเต็มที่หรือยังอะถ้าทำเต็มที่แล้วเย่ checklist นะคะ ตึ้ง แล้วที่เขาพูดเป็นจริงไหม เอ๊ะ ฟังก็ไม่น่าจะจริงนะ อ่ะ ก็ขีดได้นะคะ แล้ว <coughs> วิธีตอบกลับของแต่ละคนอ่ะ ควรตอบกลับแค่ไหนดีนะคะ คือ กับบางคนอ่ะ แม้แต่ยืนรับฟังอ่ะ ก็เสียเวลามากๆนะ อารมณ์เหมือนเจอมิจจี้อะไรเนาะ เหมือนเจอ แก๊งคอลเซ็นเตอร์อย่างเงี้ยค่ะ วิธีรับมือจริงๆง่ายมากๆเลยนะ มิจจี้เราใช้แล้วได้ผลประจำเลย คือพอรับสายแล้วรู้ว่าเป็นมิจจี้เนี่ย เรารับสายแล้วคือไม่พูดอะไรอะค่ะ เหมือนโทรศัพท์ไม่มีสัญญาณอะ เขาก็จะหายไปเอง ไม่ต้องไปต่อล้อต่อเถียงกับเขา ไม่ต้องถามเขานะคะ ปล่อยให้เขาพูดไป แล้วเดี๋ยวเขาจะวางหูไปเองนะคะ <laughs> อารมณ์ประมาณนี้เนาะ เคล็ดลับจัดการมิจจี้นะคะ อีกอันนึงที่ พี่ไพ่บอกเนาะ เห็นคุณเหมือนจะ เงียบๆดูไม่มีพิษไม่มีภัยค่ะ แต่เป็นคนที่ค่อนข้างใส่ใจ ในเรื่องราวในรายละเอียดนะคะ หรือว่าเป็นคนที่แบบกวาดตาเหมือนมีเรดาร์คอยส่องความปลอดภัยของตัวเองพอสมควร ในความหมายก็คือถ้า ในยามชีวิตปกติสุขดีอะค่ะ คุณก็จะไม่ยุ่งกับใคร แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มีภัยอะคุณจะคอยมองหาแล้วตรงไหนเป็น exit ตรงไหนเป็นทางออก ออกตรงไหนได้บ้าง โต้ตอบอย่างไร คอยดูด้วยนะ แม้กระทั่งตอนเดินออกมา มีแบบเขาตามหลังเขาเขวี้ยงอะไรตามมาหรือเปล่า เราจะได้หลบทันเนาะ คือ แบบ สายตาดีอะ สายตาดี สติดี แล้วก็สายตาดีนะคะ ในที่สุดสรุปก็คือ เป็นผู้ที่รู้จักเอาตัวรอดปลอดภัย ปลอดภัยทั้งกาย ปลอดภัยทั้งใจ แล้วก็ <laughs> แต่คุณน่ะมักจะมี energy แบบสงบเยือกเย็นสุดน่ะ สุดสุด <laughs> มีความอ่อนหวานที่น่าชวนโมโหสำหรับฝั่งเขาเนาะ ฝั่งคุณก็แฮปปี้ดีนะคะ enjoy กับชีวิตดี พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสเสมอๆ มันก็จะทำให้เขารำคาญใจหน่อยๆอ่ะ เขาอยากให้คุณโมโห อยากให้คุณเป็นนู่นเป็นนี่ คุณไม่เป็นเลย คุณแฮปปี้ดีแบบมันเป็นไปได้ยังไงนะคะ ไม่ควรจะมีใครเป็นคนแบบนี้ มิใช่หรือนะ อารมณ์เหมือนเขาเอายาพิษมาให้อะเนาะ คุณก็แค่ไม่รับไว้ เขาก็จะต้องเอากลับไปเองนะคะ ประมาณนี้นะ แล้วนี่ก็คือคำตอบของ Random คลิปนี้ค่ะ คุณดูไม่เหมือนใครในสายตาของคู่อริคุณค่ะ ขอบคุณที่รับฟังนะคะ รับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ หวังว่าจะได้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สุขกายสุขใจนะ บาย